สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสาวนีย์ ศรีหมอก เป็นครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนบ้านเขาหลัก บ้านเขาหลักได้เข้าร่วมโครงการสัมมาชีพชุมชนตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 โดยทางสมาชิกของกลุ่มได้เสนอการเลี้ยงไก่เนื้อดำเพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิก โดยได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่สวัสดิ์ ขุนนุ้ย ปัจจุบันนี้กลุ่มเลี้ยงไก่เนื้อดำมีความเข้มแข็งและเป็นศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงไก่เนื้อดำของหมู่บ้านค่ะ ในส่วนปีถัดมาได้ต่อยอดอาชีพเป็นกลุ่มทำผ้ามัดย้อม ซึ่งปัจจุบันนี้ผ้ามัดย้อมเป็นสินค้าโอท็อปและสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องให้กับสมาชิก จากประสบการณ์โครงการสัมมาชีพทั้งสองโครงการ ชุมชนได้เกิดกระบวนการการเรียนรู้การบริหารจัดการกลุ่ม และมีความคิดต่อยอดสร้างกลุ่มอาชีพใหม่ๆ โดยใช้ผลผลิตทางการเกษตรในชุมชน บวกกับภูมิปัญญาของคนในชุมชน จัดตั้งกลุ่มขนมบ้านเขาหลัก เพื่อผลิตกล้วยหินฉาบบ้านเขาหลัก โดยรับซื้อกล้วยจากคนในชุมชน เพื่อแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำให้กับชุมชน และส่งเสริมครัวเรือนให้ปลูกกล้วยหินเพิ่ม สำหรับการบริหารจัดการกลุ่มขนมบ้านเขาหลัก ซึ่งมีดิฉันเป็นประธานกลุ่ม กลุ่มของเรามีข้อตกลงร่วมกัน เช่น เรื่องของเวลาการทำงาน จะมีการนัดหมายโดยการใช้เวลาช่วงบ่ายในการผลิต มีการแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบอย่างชัดเจน เช่น การจัดหาวัตถุดิบ การแปรรูป ฝ่ายขาย และฝ่ายจัดทำบัญชี ส่วนการแบ่งผลกำไร รายได้ที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน หลังหักค่าใช้จ่ายทางกลุ่มจะหัก 10% เพื่อสมทบกลุ่ม คนทำงาน 10% สมาชิก 10% สวัสดิการสมาชิก 10% ส่วนช่องทางจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม จะได้จากคณะที่เข้ามาศึกษาดูงานในหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชน การบอกต่อปากต่อปากของกลุ่มลูกค้า ทางสื่อสังคมออนไลน์ อาชีพหลักของดิฉันนะคะ ก็ ทำสวนยางค่ะ แล้วก็มีอาชีพเสริม ก็ทำ ไร่สวนผสมนะคะ ก็มีปลูกผักบ้าง เช่นปลูกผัก สวนครัวนะคะ ผักของดิฉันนะคะ ที่ในสวนก็เน้นปลอดสารพิษนะคะ เราใช้ พวก ปุ๋ยหมักนะคะ มาใส่จะไม่ใช้พวกเคมีนะคะ อย่างเช่นนะคะนี่ดูนะคะ เห็นไหมเราจะไม่ฉีดยานะคะ เราจะใช้ลูกเหม็นนะคะ มาแขวนไว้เพื่อไล่แมลงค่ะ ผักในครัวเรือนที่ปลูกนะคะ อย่างเช่นมี ผักกาด ผักบุ้ง พริก ตะไคร้ บวบ ถั่ว เยอะแยะนะคะ ผัก ที่กินได้ก็ปลูกเกือบทุกอย่างค่ะ ค่ะในครัวเรือนของดิฉันนะคะ นอกจากปลูกผักไว้กินเองแล้วนะคะ เราก็ยังเน้นในเรื่องของการคัดแยกขยะ อย่างเช่นนะคะ เราคัดแยกขยะเสร็จแล้วขยะเปียกนะคะ เราก็จะมีถังขยะเปียกโดยเฉพาะนะคะ ตอนนี้นะคะต้นยางนาก็ประมาณ 100 ต้นค่ะ ต้นเทียม ประมาณ 80 ต้นค่ะ แล้วก็ต้นกระเทียมทอง ประมาณ100
ครอบครัวของเรา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในครัวเรือน
และมีการประกอบอาชีพแบบสัมมาชีพนะคะ อาชีพสุจริตไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนโครงการสัมมาชีพชุมชนทำให้ครอบครัวของดิฉันและคนในชุมชนเกิดทักษะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณค่ะ
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมาย ผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน